หลวงพ่อสมภพโชติปัญโยท่านได้เทศตอนรู้จักจิตตนเองรู้จิตใจคนอื่นไม่ส่งจิตออกนอกสร้างพลังกระแสจิตค่ะไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะบางองค์ทำไมคนบางคนสามารถรู้จิตใจผู้อื่นสมัยก่อนอาดมาเป็นเด็กเป็น,นหนุ่มๆหัวแข็งฮิป,ปี้ไม่เชื่อใครง่ายๆอยากจะลองลองดี จริงๆไม่ใช่ลองดีดอกลองชั่วเอาความชั่วของตนเองเนี่ยไปลองหลวงปู่สิงอยู่ที่วัดบ้านท่าไรเดี๋ยวนี้ยังไม่ตายนะยังอยู่หลวงปู่สิงนี่ยังไม่ตายมีชีวิตยอยู่แต่ท่านไม่ค่อยรับใครอายุก็ประมาณสักแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดยังยังยังอุดมสมบูรณ์อยู่แต่ท่านก็ไม่ค่อยรับใครท่านเป็นคนพูดน้อย ท่านเป็นคนเมืองโขงสีทันดอนน้ำตกอังกาลาลีผีทางประเทศลาวประเทศลาวสมัยนั้นบวชแล้วจะต้องข้ามฝั่งของมาเรียนหนังสือประเทศไทยเรียกว่าเรียนหนังสือใหญ่เรียนหนังสือใหญ่ก็คือเรียนบาลีเขาเรียกว่ามูลกระจายท่านมาพร้อมกันกับเพื่อนสองคนแต่เพื่อนนั้นหัวไม่ดีเรียนไม่ได้มาเป็นเพื่อน ท่านเรียนหนังสือเก่งมากบาลีนี่เก่งมากเลยเขาให้ท่องนะสามปีหลักสูตรมูลกระจายท่านบอกว่าโอ้ยเสิเอาอยัางมากินเฮียนสำเนียงฮอดสามปีสิไปเห็ดอีหยัยงกินไปท่านเรียนสามเดือนท่องได้หมดเลยหลักสูตรบาลีนี่เก่งมากแต่เพื่อนของท่านเพื่อนของท่านนะ่ะมันย่าทานขุน อย่าว่าแต่าสามปีแล้ววะสามสิบศาสตร์ผมกับโบจบอันนี้วะท่านเพื่อนนั้นปึกเพิ่นนั้นแต่หลวงปู่ศรีนี่เก่งบอกว่าฮู้ยถ้าไปเรียนถึงสามปีสิไปกินยัง้งเลยท่านสามเดือนเท่านั้นแล้วซ้้าเนี่ยว่าท่านก็เรียนสามเดือนจบแล้วก็แปลยกศัพท์อะไรเก่งมากแต่ในอาการแปลนั้นมันมีแต่เรื่องปฏิบัติ เรื่องอริยสัจสีเรื่องปฏิจสมุกบาทเรื่องสินสมาธิปัญญาเรื่องอภินยาเรื่องจิตก็เลยคิดว่าเออเราจะเรียนไปทำไมเรียนไปก็มีแต่คำสอนเราไม่ได้ทำเหมือนอ่านตำรายาเฉยๆกินก็ไม่ได้กินเหมือนเอาตำรายามาอ่านตัวยาก็มีอยู่แล้วกือคำสอนของพระพุทธเจ้าเราอ่านไปเอายาใส่ในกระเป๋าไม่กินมันจะหายได้อย่างไรไป ชวนเสี่ยวของท่านคือเพื่อนกันญาทานพมเขา่าปลาเฮาปฏิบัติธรรมญาทานพมบอกว่าโอ้ยอยากให้ส่วนเติเงผลประชันผมมันบ่ได้อีหยังมาเป็นมูเชื่อแต่อย่าลืมนะไอคนที่หัวปาดเปลืองเก่ง,เ,กง,เ,กงเวลาปฏิบัติธรรมมันสู่คนปึ๊บปุบ่ได้ได้บน,นี้อยังอาดามานี่หให้เรียนหนังสือนี่ยอมเตรียมตัวตกไหลด ยงยอมไม่ได้ชั้นไหนเลยแต่ให้นั่งสมาที่นั่งหลับตาเนี่ยสบายบไดทองยังให้ปวดขมองมันไม่จำแต่ช่วงหลังมันมันค่อยจำเขาเองหลวงปู่ขุ้นไปประศั่นผมยังให้ส่วนเติอ,อคนประศั่นสมัยก่อนนู้นนะมันไม่มีเทคโนโลยีเอาเอากระบอกไม้ไผ่ใส่น้ำเอินว่าบังทิ้ง บางทิ้งบางบาง,งไม่พบ้บานไงทะลุสองป้องเอาน้ำใสเอาสายผูกคอนแล้วก็บ,บาดเอาบริขารใส่กระพากันป้ายเข้าป่าเข้าดงทำความเพียรเอาตามหนังสือนี่ล่ะดูลมหายใจเข้าหายใจออกทำไปทำไปแต่หลวงปู่สิงห์ที่เรียนหนังสือเก่งๆไม่ได้เรื่องเลยมันฉลาดเกิน อย่าลืมนะสมาธินี่เวลาจิตจะเป็นสมาธิคือพอดีสมะแปลว่าพอดีอธที่มาต่อกันเข้าเป็นสมาธิแปลว่าพอดีอย่างยิ่งหรือว่าสเสมอน,นั่นเองสมะเสมออีควัเอามนจากาสามภาษานี่เน่เล่าเน่ไทยเน่เอาคอมเมนต์พร้อมดูปะ เอาแก้วน้ำไปยังตุกหลายที่หินเหนียบเถียงอักยาวโดยตรงหึงเบาเกาพีญังโด้โดย่ปยมันจึงจะเข้าใจเอาหลายๆอันเนี่ยเป็นยัง,ยงทีนี่หลวงปู่หลวงปู่สิงเนี่ยไม่ได้เรื่องมันเรียนเก่งนั่งไปมันก็วิจารณ์นี่มันเป็นอย่างนั้นได้หรือเป็นอย่างนี้นคนไหนเรียนมากมันมีข้อมูลมากสรุปไม่ลง ส่วนญาทานขุณนี่เฉยแต่เวยนังสมาธิบุตรเดียวเห็นนั่นเห็นนี่ขึ้นมาในรัตนะญาทานว่าสั่งเอาบ่อห้เงินว่าสั่งเป็นบ้าบอกว่าสั่งเพื่อนเนี่ยนี่เป็นบ้ายังได้หลายคือยังไม่ยื้หขันว่าแต่มันเคาะโปโปไปเปกมันบอกอยู่ว่าสั่งไปไปเบิ่งว่าสั่งเดินไป่ตั้งเป็นแถวเลยเอาบอว่าสั่งแต่หลวงปู่สิงห์ท่านเก่ง ท่านเก่งวิชาการเนี่ยมันก็สําคัญมันก็คุ้มครองกันพระพุทธเจ้าท่านบอกผู้ที่จะไปอยู่ป่าพระจะไปอยู่ป่าต้องเก่งอภิธรรมอภิวินัยด้วยนะอภิวินัยคือวินัยอันยิ่งเรียนในนักธรรมไม่รู้ต้องไปเรียนให้ละเอียดในพระไตรปิฎกถ้าเรียนนักธรรมว่าภิกษูหือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้มีราคาเกินห้ามาศกต้องปาราชิก ตายลงเอเลฟจบไม่ได้ขยายแต่ในอภิวีนใน,ในพระไตรปิฎกบอกว่าของที่จะต้องประชิกนั้นไม่ใช่เพียงแต่เจ้าของ,ของเขาไม่ได้ให้ซัพย์ในดินทรัพย์ในน้ำซัพย์ในอากาศที่ไม่มีเจ้าของทิศสู่อยากได้มีไถยจิตจะเอาไปเอามาโดยพาราการ ถ้าเกินห้ามมาศท่านก็ตายแล้วจากความเป็นพระเพราะนั้นภิกษุที่ไปตายอยู่ในป่านในเขาไปเอาทรัพย์สมบัติที่เขาฝังเอาไว้อะไรไว้เนี่ยเจ้าที่เจ้าทางเขามีอยู่เขาโกธขึ้นมาว่าไอ้หมอนี้ไม่ใช่พระแล้วเขาก็ลงโทษทำให้เป็นไปหลวงปู่สิงห์บอกว่าเนธานทรัพย์ในดิน ภิกษุมีไถยจิตอยากได้ทำให้เพียงเอาไหานี่เคลื่อนที่ออกมาเนี่ยท่านต้องอบัตบาราชิกท่านตายจากภิกษุท่านเอาไม่ได้จังสันติมาสันผมมุงจักเวกมาสันให้นางไปหลวงปู่สิงคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยหลวงปูข่ขุนทนไม่ได้ต้องเดินไปหาอยนกิกฎคุดอยียั้นนี่ก็ดอกดก็เดือแทจกหลอกแกงแหลกเนี่ย ไม่จะคิดธรรมดาเนี่ยไปบินทบาดไปเห็นลูกสาวเขาสวยเขาใส่บาทให้เพืเ่อนบเวงแต่มือเขาจะเป็นปเบิงไปหัวน,นาเขาคนบาทเนี่ยมานาั่งสมาธิแทนที่จะมาภาวนาพุโทโธมันกับมาปาดโธเพราะว่าได้บาทเนี่ยม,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 ททมันมาเป็นพุทโธลวมันมันปาดโธขพ้นมาาละบาทเนี่ยคิดไปเห็นแต่ใบหน้าผู้หญิงคนนั้นะ เรานี่ทําไมแห้งแหลงเหลือเกินเนาะชีวิตของเราเนี่เกิดมาตายเปล่านะเพิ่งคิดไปญาทานขุนยางขวักขวักมาเป็นบ้าจันบออ่อเดี๋ยวนี้พี่สันเอาเขาเขาเลยยังบอกพ่อบอกยังจะเอาโตเขาอีกตีดนูนี่พีะสันนึกอายขึ้นมาสาภาพจิตเช่นนี้ไม่ได้ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์มันรู้ขึ้นมาได้ลวงปู่ขุนนี่แกเพิ่งจะตายไปเนะ่ะ แต่ไม่ดังนะเพราะท่านเป็นพระโบราณพระโบราณคือพระแบบพระแบบมหานิกายนั่นเขาเรียกว่าพระโบราณพระพระธรรมยุทธ์เนี่ยเป็นพระสมัยใหม่คือเพิ่งบวชใหม่เมื่อสมัยรัชกาลที่สี่เกิดมีเพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นนะ่ะไม่มีธรรมยุทธ์ไม่มีมหานิกายไม่รู้จักอะไรคือมหานิกายอะไรคือธรรมยุทธ ก่อนหน้านั้นเขาเรียกว่าคณะสงฆ์ไทยธรมธรมดาพระสงฆ์ธรรมดาพอมาแยกกันนี้ดอกฝ่ายหนึ่งเป็นธรรมยุทธ์แล้วก็เลยมาตั้งชื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งว่ามหานิกายมหาแปลว่าใหญ่นิกายแปลว่ามูบิ๊กเซกชันเยเรนเซกชันคำว่านิกายแปลว่าเซกชันแปลว่ามูส่วนฝ่ายอะไรพวกนี้ที่นี้ ลวงปูข่ขุนท่านก็สัญญากันหลวงปู่สิง์ว่าอย่าถิ่มกันเด้อแมันเป็นจังได้กับเบิงแง่งกันเนเด้อผมยอมตอนนี้หลวงปู่สิง์ยอมนะที่เรียนเก่งๆยอมหลวงปูขปงงป่ขุนบ่ไ <c> ด <oughs> ้ยังหลวงปู่คุนนเฮียนโมเจ็ดหมื่นจังจบความฝึก นโมตัสสะพระวัตระราตโต,ตสมาสัมพุทสัตส์เจ็ดมือทองเอาเกือบตายจังไง <c oughs> แต่ว่าเรื่องจิตนี้สงบง่ายเก่งบางคนนี่ที่เรียนหนังสือไม่เก่งเนี่ยเหมาะที่จะมาทำอย่างนี้ถ้าเจริญอาณาปานสติเนี่ยเหมาะกับคนงงเหมาะกับคนฉลาดเหมาะกับคนปานกลางเหมาะหมดเลย เอน็นี้วันหนึ่งหลวงปู่สิงเนี่ยท่านเป็นบ้าพอทำความเพียรจะจัดแล้วเนี่ยเกิดวิปลาสนั่งมาได้ยินแต่เสียงเสียงคนจะมาฆ่ากูจะฆ่ามึงวันนี้แล้กลัวซันอยู่ในกุฏิหลวงปูข่ขุนอยู่อีกบ้านหนึ่งต้องเดินทางมากระเกิ ไม่มีใครบอกรู้เองมันบุมีผู้ใดขาดเจ้าดอกเจ้าของเป็นบ้าซื่อๆไปสย่านจิตเจ้าของมันหลอกอุปทาน่มีไผดอกสุดท้ายท่านก็ไม่เชื่อเหมือนคนจะมาฆ่าจริงๆท่านต้องโดนหน้าต่างโดนหน้าต่างวิ่งน้ำโขงเต็มฝั่ง ลอยคอข้ามฝั่งโน้นไปได้อย่างไรไปด้วยลิบบ้าเนี่ยผู้คุ้นกับพายเงื่อนำบัตรเนี่ยเพิ่นนี่ลอยบปเนยเพื่นดิเพราะว่าเพิ่นนี่บ่เป็นบ้าดิ่กก็ไปอ้อยกันไปเทศไปสอนกันมันบอมแมนมันบอแมนผมดูอยู่เชื่อผมไหม มันเป็นอุปทานจิตของท่านมันเป็นตาเก่าที่มันหลอกหลอนอยู่อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมันก็สิ้นกำสวงวะวนหนึ่งพอเกิดเชื่อมีสติขึ้นมาภาพเหล่านั้นก็หายเสียงเหล่านั้นก็หายก็ขี่เลือกลับมาน้ำกันเทศุบางกันฟังมาถ้าเป็นอย่างนี้มาอยู่ถึงสองครั้ง สุดท้ายล้มปู่สิงก็พอจะเก่งได้พอล้มปูสิงเป็นอะไรเรียบร้อยเข้าใจเสร็จแล้วเนี่ยล้มปูคุณมาว่าเศร้าได้บานนี้ห้องสัญญากันว่าบบถิ่มกันบานนี้เน่าทานกันดีแล้วม่เป็นยังไ่ต่อไปผมกับิเศร้าหูผมกับนวกหนวกได้หูหนอกได้หูไบนหนวกง ผมกับสิบอสอนไปท่านก็อยู่ในที่บ้านบ้านน้องหูฝอยลมเนี่ยริมฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ยของจังหวัดน้องคายเนี่ยอำเภอเซกาอ์อเภอบึงคองหลงเ,เพิ่งจะตายไปเมื่อสี่ห้าปีเนี่ยวันหนึ่งอาตมาก็ไปอยู่กับหลวงปู่สิงเป็นฮิปปี้ผมยาวๆเหมือนเหมือนลูกหลานนักศึกษาเนี่ยสมัยนักศึกษาเข้าป่ายเยอะๆเราก็หัวงรุนแรงอีกแบบหนึ่ง เราไม่เข้าป่าเราเข้าวัดไปหารองของก็ไปอยู่กับหลวงปู่สิงห์ท่านก็จัดกุฏิให้อยู่คนเดียวเป็นพ่อขาวไม่ไม่โกนผมน่าทำสมาธิท่านบอกอย่างไรก็ฟังไป,ท,ไปทําไปทีนี้กลางคืนวันนั้นมีปัญหาเรื่องความคิดมากก็ไปกราบหลวงปู่เล่าให้ท่านฟังท่านบอกว่าผมรู้ ผมคิดว่าคนมีปัญญาจะแก้ไขตนเองได้เพราะเพื่อนเขาใจว่าเขามีปัญญาขี้แทะฮ่องโง่เกือบตายเพราะประเด็นเขาอ่านพระไตรปิฎกมาหลายเขาใจว่าคนมีปัญญามันสิแก้ไขปัญหาตัวเองได้ก็เลยปล่อยังก็เลยคุยกันผมแหงง่ากกว่านี่วะฉันคอยเป็นห้าง่ายง่ากกว่าเจ้าคอยเป็นบ้าทองเถื่น ร้อยความแม่น้ำของก็พูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วก็พูดเลยไปถึงหลวงปู่ขุนเสดายเด้วะสันมีนวามหุ่งเต็มพุ่งเพียงป่าบอสอนผูได้ตายถิ่มซื่อเสดายคนเด e. ้วะสันเนี่ยผู้ขุนนี่สิบอสอนไผ่เพราะแกบอกว่าสอนคนนี่มันยากสอนหัวเจ้าของผู้เดียวนน่วะสัน มันก็นยังอิลีเร่เลยสมุน่ก็ได้เนี่ยยูดีดีคนมาห้ปฏิบัติทรผมฝึกักกันไปเล่นนพ่ะเอว่าก็มีพกักกันไปหากินตามังหุงพระะือว่าแจมแมนแซ่บตามังหุงก็ได้ก็ธรรมดาธรรมดาที่มันยากแต่คนง่ายมันก็มีหลวงปู่ขุนก็เลยไม่สอนหลวงปู่สิงห์ก็จม โอ้ยวัดสันเสดายคนเด้อวัดสันขันหู้จังสันกระบ,บอกมูซ้อนมูในกใระไข่ไม่มีใครรู้เลยว่าหลวงปู่ขุนเนี่ยท่านมีฤทธิ์มีเดชห่มผ้ากับว,ว่าเม่นผ้าสีนี่เลยผ้าเลื่องเอเ่ห์เอเ่แบบวัดบ้านเราอยู่ในวัดบ้านบองหูจังยังเราวินัยกับบองหูแต่ว่าเราพูดเรื่องของหลวงปู่ขุนนั้นทั้งคืนว่าบ,บ่บอกบอกอ่้อนหมู หูแล้วกระน,นาสิสอนตายแล้วมันก็แล้วได้คนแนวนน้วท่านเสียดายได้อย่างให้ผมนี่ได้วะท่านอยางให้ผมนี่ได้หนอกเก่งๆคือเพิ่นผมสิสอนผมบอกขี้ข้านบอกว่าพรุ่งนี้ชเช้ายังไม่สว่างเลยหน้าหนาวยังไม่สว่างเลยเดินลัดหมอกมาน้ำหมอกมากๆผ่าคุ้มเปียกเบิดมาจากบ้านน้องหูฝอยลมเราคุยกันอยู่บ้านท่าไร่บนเหนือนำ้ำหือผ่ามาเลย จอมขามาเป็นบ้าบ่อะผากันรับกันนอนบ่ลราว่ะว่าวพื้นให้บ้านมันได้ยังขึ้นมาอ,อยากไล่วะสันหูหนวกหนวกอยากไล่เขาคุยเรื่องคนอยู่คนละหมู่บ้านตอนนี้ต้องต้องยอมกราบโก้ยขอโทษเนีย่ยปู่คันท้าว่ขาวขันโบได้ยินได้พิษไปแล้วเสียดาย มันยากสอนคนนี่เล่าว,ว่าขันผมสอนคนเก่งผมกสิสอนผมอุกอังขันบ่าขื้นสอนคนนี่สอนบ่เป็นที่สอนไม่เป็นในเพราะอะไรเพราะว่าผู้ใดก็ตามถ้าสามารถได้อะไรมาง่ายๆมันจะไม่รู้จักคุณค่าเหมือนกับคนตาดีสอนคนตาบอด ถ้าตาดีเห็นสีขาวสีแดงบักตาบอดมาถามมันนี่เป็นจังดาขาวคือสีว่าจังดายวานี่นี่ดีขาวจันทร์ผ่านอยู่บบเห็นบ่สีเห็นจังไดาลเราคนเห็นคยจะถามเจ้าบอผะว่า,าแดงเป็นจังดาแดงใจวายอยู่นี่บบเห็นบ่บ่มันกลมๆหรือเงาๆแดงนี่เพิ่งสีว่าเตะเข้าไปเราก็ไม่สามารถจะอธิบาย แต่ถ้าเราสามารถทําให้ตาเขามองเห็นอะไรขึ้นมาเราก็ไม่ต้องบอกอย่างนี้ดเแดงเด้ขาวทีนี้ผู้ใดบรรลุทรรเข้าใจทรรง่ายๆสอนคนอื่นไม่ค่อยได้เพราะคนอื่นไม่ง่ายเหมือนกับเราเหมือนกับคนใบ้ฝันคนใบ้หูวจักอยู่บ่คนปากกึก คนใบ้มันฝันกลางคืนมันจะแก้ฝันให้เราฟังจะว่าบบบาๆๆๆๆๆจ้าก็มันไม่ว่าอย่างบ้าเนี่ยมันก็แก้ฝันมันเบิกคืนมาดูวเมื่อคืนนี่มันฝันยังไงสิคนดีๆฟังไม่รู้เรื่องเลยว่ามันฝันอะไรจริงๆมันฝันเป็นเรื่องเป็นราวแต่เวลามันจะมาแก้ความฝันให้เราฟังให้เราฟังไม่รู้เรื่องเลยมันก็เลยเป็นเรื่องยากหลวงปู่ขุนท่านง่ายเหลือเกินท่านนั่งสมาที่ เดียวเดียวปีแรกเท่านั้นเข้าป่าสององค์ท่านรู้จักอะไรต่ออะไรหมดมีฤทธิ์มีเดชความคิดคนอื่นแกนรู้คำพูดคน,นงงพอบวาน,นีเด้นี่วิทยุเฮากม็มีโทรทัศน์เฮาก็มีอยากเบิ่งช่องไดเพราะว่ายังว่าเต็กเข้าไปเอกทีนี้แกไม่สอนใครเลยเวลากินข้าวนไม่ถือตัวหรอกแถมข้าวด้วยกันอาตมาบวชใหม่ ท่านก็บอกมามากมาัมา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 ้นนากันในยุสุดยากหลายพระสังนเขาหามาให้กินนี่ยัยงเสียเอาคนละผ้าอยู่ผ้าเดียวนี่ใหมันเลวเราเป็นยังพระยายสุเรียงยากเรายังนึกละายพระวินัยพระวินัยท่านไม่ให้ฉันคณะปรำประนอกจากเวลาที่มันจําเป็นเพราะนั้นพระท่านจึงฉันในบาท ท่านจะมีข้อยกเว้นว่าเดินทางไกลไปทางเรืออยู่มากดบืยกันบินทบาทไม่พอฉันจึงเอาหัวจุ่มส่กันอันนี้บอจังสั่นเพลินน่ะเฮ้มามากินน้ากันเนี่ว่ะฉันลาบปลาข้าวผัดไปอยู่ทั้งเพลินผุนบารเนี่ยที่นี่เราจะกินอย่างไรเราเป็นพระน้อยไอคิดจะไป จำเอาถวยแส่บๆมันก็ขึ้นจากอายคู่หน่อยแต่จำเป๊ะอยู่แต่อันถวยใกล้ๆ,ๆน,นี่นะท่านก็กินไปช้าๆท่านก็ดูใจเราว่าอ,อยากจำถวยนั้นแขคงขักบางเด้ขึ้นนะจ๊ะคนยหายถวยมาให้เลยเอาเอาจำจำจำมันหลักงเดียมันแส่บให้เรากินหั่นมาสัน่นยื่นถ้วยมาให้เราเลยเอาจำจำจำมาสัน่นเสียอายให้ยังเดี๋ยวนี้เนี่ยมันแสบ เนี่ยเราเนี่กอาาวอัจจรนท์นั่นเองว่าเอ๊ะ hey, ทำไมท่านรู้พอเราคิดอย่างนี้เนี่ยเอ๊ะ hey ว่า,ามาอาศัศจันหาสแตกยังเดิเนอย่ไมมันเป็นของธรรมดา,ม,รรม,ดามันเป็นของสาธารณะผู้ใดก็เป็นได้คันฝึกดีๆมันบ่ผูกขาดนะ่ผู้นั้นผู้นี้นนไปเหตุบเจอในตี้ห้ความเพียนห้ยเฮาตื่มพอม เพจเจ็บเจอจังไดผมนั่งสมาธิจนสิดากโปกบนเราไปเห็นมันเป็นยังเธอวะฉันมันยังบ้านเป็นหล่าเอ้ยบ่มวนได้มันเนี่ยอดเอาหล่าเอ้ยเธอบุญเฮามีพอเป็นทหักคือยังในบัตรนี่บันนบตรสกินเขาอิ่มพราะว่าตัางอกตังใจทำข้อมเพียนไปเดอ้อเธอบุญเฮามีอ้ยว่าจังสีกับใครแน่ด้ว้ขึ้นในใจ แต่กี้ห้เขาพร้อมก็มีกำลังใจนี่สิ่งเหล่านี้วิทยาศาสตร์ไม่สามารถจะรู้ได้ต่อมาท่านไม่รู้วินยัยหรอกนะเพราะท่านอ่านหนังสือไม่ได้พระวินัยบอกว่าภิกษจุจบต้องสัตว์เดรัจานตัวเมียตองอาบัติปจิติอย่างนี้เพิ่งกับอาศัยหลวงปู่สิงห์บอก ลวงปู่สิงสอนท่านกระจำเพราะท่านอ่านหนังสือไม่ได้บ่อนี่เน้นหน่อยงัวเข้าวัดไปไม่น้อยไปไล่งวออกเน้นหน่อยก็แล่นไปไล่งวงผมงัวแม่บัดเนี่ยเล่าหาอยังบ่ได้บ่มีคขอนไม่ไหวแล้วก็เอาฝ่ามือตบกระโพกงัวไปนานเพิ่นว่าบ่ทักบ่งวแม่เพิ่นว่ามันต้องเอาบัตรให้ไปตบจับงัวแม่เพิ่นว่าเน้นหน่อยว่าผมบ่จักเนี่ยปู่ แน่นหอยก็บัดสลอบาดเนี่ยห่อนี่มือเศร้าเขาเจ้ามาจังหันปีงปลามาได้บ่ะเนี่ปลาแม่ไข่เนี่ยทานคุ้นมือนก็เอาปลามาแล้วมันนำพองมาอกดปลาบีไข่มันมากินนานเนี่ยปูปลาเมยเนี่ยหันแม่ไข่รวะฉันห่วยปลาเมยก็ยามเป็นยังเรามันตายแล้วเถอะนะ คือคือคือ,ค,อความไม่เข้าใจทางพระวินัยแต่ท่านก็ถือท่านไม่มีเจตนาต่อมาท่านก็ตายที่นี้หลวงปู่สิงห์ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยถ้าใครอยากจะลองก็ลองดูได้โรงเรียนปิดลองไปขอเข้ากรรมฐา,านกับหลวงปูด่ดูถ้าหากว่าหลวงปู่มีเวลาให้แต่น่าเสียดายว่าท่านแก่มาก ลวงอายังหนุ่มสมัยนั้นหลวงปูก่ก็ยังยังหนุ่มอยู่ยเพราะว่ามันยี่สิบปีเคินมาแล้วท่านก็ประมาณหกสิบกว่าก็ท่านจัดก,กุฏิน้อยให้นั่งทำความเพียรคิดคิดมากเลยตั้งแต่ปีสามจนสว่างจิตนี้ไม่เคยสงบเลยมีแต่คิดเพราะว่าเราเนี่ยมันมีประสบการณ์มากนั่งก็คิดเดิน ยกขาขึ้นข้างนี้เจ้าของไปยืนแพร่อยู่พูนทะเลเมดิเตอร์เรเนียนผุนยืนจกกระเป๋าจุย๋ยดูนกนางนวลดูเรือดูแพนึกถึงสมัยครั้งไปอยู่อฟริกาคิดถึงบ้านวันไหนคิดถึงบ้านก็เอามายืนอยู่ริมฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็มือล้วงกระเป๋ามองดูนกนางนวลมันบินมองดูเรือ โยเทงเต้อยู่กลางทะเลมหาสมุทรเรานี่เหมือนเรือกลางสมุทรเมื่อไหร่จะถึงบ้านถึงช่องมคิดถึงมันคือเห็นอย่างหนอพราะจากไหนมันขึ้นบางทียกขาขึ้นเนี่ยมันคิดข้างทะเลอไว้มึงจะเหยียบดินมึงขึ้นเอาจนมึงเศร้าผลขาเดียวเกเดไว้นี่พรามันหยุดคิดก็เหยียบขานี้ลงยกขานี้ขึ้นผลไปยืนแพวอยู่ทะเลแดงคนบานเนี่ยเมืองเจดาน ยิ่งมีประสบการณ์มากมันยิ่งคิดมากเอาขาห่างไว้บ่ให้มึงเหยียบขี้ดินมึงคิดเก่งหลายมันหยุดเหยียบไปเดินก็คิดนังตัวน,นี้โมโหมันคิดเก่งวันนี้จะไม่ให้มันกินข้าวตอนนี้เองไม่กินข้าววันนั้นมันคิดเก่งข้าวไม่กินกลางคืนคิดอีกทั้งคืนจนถึงสี่ทุ่ม คิดมาตั้งแต่ตีสามจนถึงสี่ทุ่มวนไปเรียมาไม่หยุดนอนหนานอนต่มลงทั้งนั่งนี่เลยไม่ได้เอาขาเหยียดออกดอกโกธนอนตุ๊มเฮ่พอกูไม่ได้ดเป็นพออรหันดอกว่าฉันเครียด <c oughs> ให้เจ้าของมันคือเก่งหลายเอามันไม่อยู่นอนตุมลงไปสักพักหนึ่งได้ยินเสียงรองเท้าแตะดังมาแ เสียงลูกป,ปูสิงไม่มีไฟฟ้าสมัยก่อนท่านก็ใช้ไฟฉายสมภพมาสนครับนอนหรือเป่าเส้าก็นอนเมื่อกี้นี่เขานอนแต่ลุกขึ้นมาน,นัง่งเปิดประตูออกมาหาเพืพ่อนๆยืนอยู่แต่นคึดนยั้งกระดอกกระเดียดแต่ๆๆเดน,เน,นๆๆเนี่ยมาสนเป็นยั้งจังวุ่นจังไหวแต่เดินเนี่ยคิดนั้นอยากบรรลุธรรมไม่ได้คิดอะไร ห้องมานีว่าแม่นสิมาเอาอย่างไดมาปล่อยมาปะมาละมาวางขันมันเป็นตนเป็นตัวผมสิเอาเมื่อเจกจายยายปันสิมาเอาอย่างกับมันนี่แต่ความไม่เที่ยงมีแต่อนิจจังทุกขังอัตตาเจ้าคืดไปวม่มคืดเจ้ากับเบี้ยงคืดมาแต่น้อยจนหอนมือนีก็สิคืดไปอีกจนหอนมือตายซาดหนายังสิคืดอีก จบบ่เป็นดอกคุ่มคึดเดี๋ไปเขียดให้มันเขาใจบอโอเข้าใจตั้งอกตั้งใจทำพุ่มเพี้ยนไปเดอ้อเธอบุญเท่านี้ขณะที่ท่านพูดอย่างนี้เรายังคิดโอ้เรานี่นั่งอยู่ที่สูงอาจารย์อยู่ข้างล่างเราอยู่บนกุฏิเราน่าจะต้องลงไปนั่งพับเพียบฟ,ฟังท่านอยู่ตรงนน้นเราคิดอย่างนี้ ต้องพูดว่าบ่าต้องลงมาดอกนั่งอยู่หันเดีวไม่มีลูกศิษย์ไม่มีอาจารย์ไม่มีบาปไม่มีปุญมีแต่รูปกับนามขณะ